คือชื่อตั้งแต่แรกเกิดเลยอะชื่อกฐินค่ะ
ชื่อที่ชื่อนี้ใครตั้งให้
ก็จะเป็นยายบอกว่าเป็นคุณพ่อตั้งให้ค่ะ
เป็นคุณพ่อตั้งให้แต่เต้ตั้งให้
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
และ
แม่จะรู้ไหมแม่แท้ๆเราเนี่ย
ไม่มั่นใจว่าเขารู้หรือเปล่า ไม่ไม่ไม่มีรูปถ่ายไม่มีชื่อเล่นไม่มีอะไรเกี่ยวกับแม่ทั้งนั้นมีแค่ใบเกิดใบเดียวก็คือรู้สึกขอบคุณคนที่ขโมยรถพ่อไปเหมือนกัน
อืม
<laughs> ที่แบบว่าเขายังส่งกลับมาให้
โอ้ยไม่งั้นก็ไม่มีนะ
ใช่พอตอนนั้น ตอนไปเข้าโรงเรียนตากับยายเขาก็เครียดเหมือนกันจะไปหาใบเกิดมึงมาจากไหนเนี่ยอีขโมยทำไมใจร้ายจังเลยอะไรเงี้ยขโมยรถพ่อมึงไปอะไรเงี้ย
เออเออเออ
จน
แล้วใบเกิดนี่ก็ดันไปอยู่ในรถที่ถูกขโมยอยู่อีก
ใช่ค่ะ ชื่อตามในใบเกิดก็คือชื่อนางอับสรบุญเกิด
รู้ชื่อเล่นคุณแม่ไหม
ค่ะ ไม่รู้ค่ะ เพราะว่า ตั้งแต่จำความได้คุณพ่อก็ไม่เคยปริปากพูดเรื่องนี้เลย
ก็ไม่น่าจะต้องถามแล้วนะว่าเขาคงหน้าเหมือนใครแต่ว่ากฐินบอกว่าดูจากในบัตรประชาชนนั่นคือตัวเองเหมือนแม่เลยคือรู้สึกว่าตัวเองเหมือนเลยใช่ไหม
ในรูป ใช่ ช่วงใช่ค่ะ
ขอดูหน่อยได้ไหม
ส่วนคาง
มีเออมีไหมให้
ไม่มีแล้วอะค่ะ
เอาเพื่อนไม่ได้เอามาให้เหรอ
มันอยู่ในเครื่องเก่าโทรศัพท์เครื่องเก่า
อ๋อ
ก็คือเหมือนเลยเรารู้สึกเลยว่า เรากับแม่
นี่แหละแม่ฉัน
นี่แหละแม่ฉันเลยเหรอโอ้
งั้นแสดงว่าแม่ก็รูปร่างแบบพี่พี่กฐินเลย
เขาโครง
รูปร่างไม่รู้ว่าจะจะตัวเล็กตัวใหญ่แต่หน้าโค้งหน้าค่ะ
หน้าหน้าไทย โครงหน้าเหมือนกันเลย
มีแต่แค่ส่วนตาที่ไม่เหมือน ตาเข็มจะโต
Passenger attention please. Welcome to Chiang Mai International Airport.
ผู้โดยสารครับสายการบินไทยไลออนแอร์ขอต้อนรับเข้าสู่ท่าอากาศยานเชียงใหม่ครับ
เคสนี้ ไปตามหาคุณแม่ให้พี่กฐิน บอกตามตรงก็ ตุ้มตุ้มต่อมต่อมเหมือนกันครับเพราะว่าพี่กฐินเขาบอกว่าเขารู้ทั้งชื่อรู้เบอร์โทรรู้ที่อยู่ของแม่ด้วยนะแต่ว่า เขาเคยโทรไปแล้วด้วยนะครับเขาเคยให้เพื่อนเช็คให้เนี่ยเพื่อนที่ทำงานราชการอย่างเงี้ย เขาเคยโทรไปแล้วแต่ว่า เบอร์โทรมันติดต่อไม่ได้ส่วนเคยส่งจดหมายไปก็ส่งไปแล้วนะแต่ถูกปลายทางปฏิเสธแล้วก็ จดหมายมันตีกลับมาอะไรเงี้ย อืมก็ไม่รู้ว่าปลายทางของภารกิจเคสนี้จะเป็นยังไงอะนะแต่ว่ามาถึงที่แล้วอะเนาะเต้ก็เลยตัดสินใจจะไปเลยเป็นไงเป็นกันอะไรเงี้ยถ้าโดนปฏิเสธใส่หน้ามาก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงเคสนี้ก็วันนั้นก็บินลงเชียงใหม่ครับแล้วก็ ขับรถต่อขึ้นดอย ไปอีกสองชั่วโมงครึ่ง ไปดอยแม่แจ่ม พี่ครับ สวัสดีครับ หมู่สิบห้าไปทางไหนอะครับพี่ตำบลช้างเคิ่งอะครับผม ตรงนี้หมู่อะไรอะครับ
อันนี้เป็นของท่าผาครับ
ท่าผาแล้วเหรอ
ครับผมช่างเครื่องนี่อยู่ในเมืองนู่นครับ
อบต
ไอ้ตรงที่ตัวอำเภอจะเป็นของเทศบาลครับ แต่ถ้าว่าข้ามน้ำไปฝั่งนู้นจะเป็นของ ของช่างเครื่องครับ
อ๋อ เคสนี้เช็คมาแล้วครับชื่อคุณแม่ ที่เราได้มาเนี่ยก็คือตรงกับข้อมูลในใบเกิดของพี่กฐินเลย ต้องตามไปดูว่าจะเจอหรือเปล่า เขาแยกเป็นสองฝั่งน้ำอะไรสักอย่างแต่พี่เขาบอกอะฝั่งหนึ่งเป็นเทศบาลรับผิดชอบอบต
จะใช่ที่เรา เนี่ยอันเนี้ยอ๋ออันนี้เทศบาลท่าผา นี่ว่าไอ้ช่างเครื่อง
ตำบลท่าผาบ้านเรา
แยกไปทางไหน
เราคงใจปั่นป่วนอยู่นะ
พอมาถึง เจ็บหัวอ่ะ อันนี้ศูนย์ศูนย์ไอ้นี่นะ ต้องไป
ปอพอเหรอ
เออต้องไปฝั่งโน้น มาเนี่ยถามนี่ก็ได้มั้งพี่ว่าศูนย์ยุติธรรมชุมชน
ครับพี่ จะมาซ่อหาหมู่สิบห้าตำบลช่างเคิ่งครับผม เกาะอยู่ตรงประตูถามครับก็เบื้องหน้าของหนูเนี่ยก็เจ้าหน้าที่อบต.ช่างเคิ่ง นั่งมองหน้าอีเต้ยคนเดียวประมาณสิบกว่าคน ก็เลยถามไปว่าเออมามาถามทางไปบ้านผู้ใหญ่หมู่สิบห้าครับอะไรอย่างเงี้ยเอ่อ ก็มีการเลิกลักกันเกิดขึ้นไม่รู้ใครจะตอบหรือใครจะให้ความช่วยเหลือเราดีอะไรเงี้ย ไอ้สักพักหนึ่งก็มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งน่ารักมากเดินออกมาหาเราเลย ตรงดิ่งมาหาอีเต้ยเลยมาทำอะไรคะอะไรเงี้ยก็ในใจก็คิด โล่งใจถามไปไม่เก้ออะไรเงี้ย
บ้านพุทธเอ็นนะเจ้า
อย่างก็ความรอบ
บ้านพุทธเอ็นค่ะ
พุทธเอ็นคืออย่างอ่ะ
ใช่ชื่อชื่อหมู่บ้านค่ะหมู่สิบห้าตำบลช่างเคิ่ง
อ๋อ พุทธเอ็น
ใช่ค่ะ
อ๋ออยู่ในเขตของอบต
ไอ้ แม่นแม่น
อ๋อโอเคครับ
ไอ้ตรงจะจะให้น้องปลาไปส่งก่อนหรือว่าไอ้จะตรงไป
โอ้มันไก่ก่อน
มาไกลค่ะ
ปะไก่กะ
แม่น
เอ่อ ปีสะดวกมันก่อน
ได้อยู่ค่ะ
โอ้ยขอรบกวนเจนเจนเนอร์
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องเอารถเครื่องเขาไปเลยเจ้า
อ๋อได้เจ้าขอบคุณมากเจ้า
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไอ้จะไปจอดตรงวัดเพราะว่าหมู่สิบห้ามันจะมีสองยองบ้านเจ้า
<laughs> อ๋อไปบ้านผู้ใหญ่ก็ได้เนาะ
แต่บ้านผู้ใหญ่ป้าหลวงบ้านก่อน
พ่อหลวงอ๋อ
อันเดี๋ยวน้องโทรหาป้าหลวงให้ก่อนเนาะ
ได้ได้ครับผมรบกวน น่ารักมากคือพี่เขาช่วยอ่ะช่วยแบบ ช่วยเลยอ่ะช่วยแบบไม่มีอะไรมากั้นแถมอาสาไปส่งเราด้วยครับ
เจ้าป้าหลวงอยู่บ้านจ้า อ๋อป้าหลวงมาอยู่บ้านพอดีพอดีไอ้ไอ้เพิ่นจะมาไอ้ว่านะคะ
ตามหาคนพลัดพรากจากกัน
ตามหาคนพลัดพรากจากการเนี่ยเจ้า คนบ้านเฮามีมีชื่ออย่างมีชื่อ
มีครับผมงั้นผมขออู้กับพ่อหลวงได้ก่อน
บอก อ๋อได้ได้ค่ะ
อนุญาตนะครับ
เจ้า
สวัสดีครับพ่อหลวงครับ พ่อหลวงผมชื่อเต้ยนะครับผม
เออครับผม
ครับเอ่อผมมาเนี่ยรายการตามหาคนที่เป็นพลัดพรากจากกันบ่ปะกันสิบปีสามปีสามสิบปีอ่ะพ่อหลวง
อ๋อครับ
ครับผมและทีเนี้ยมีลูกสาวเปิ้นจะโตยหาแม่เปิ้นเปิ้นบ่ปะกันมาประมาณสามสิบปีแล้วครับผม
เป็นเป็นคนของหมู่สิบห้านี่จ๋า
แม่นครับเบื้องต้นเนี่ยผมเช็คมาเนี่ยเป็นคนของหมู่สิบห้าจื่อเปิ้นติอยู่ที่หมู่สิบห้าเนี่ยครับผมบ้านเลขที่ นี่นะพ่อหลวง ครับ
สอง
จื่อเปิ้นอ่า
สองสอง ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อธัญวรรณ ไกรศรีอีนะ
อ๋อธัญวันไกรศรี
สุดยอดผู้ใหญ่บ้านรู้จักกับคนที่เราจะไปตามหาด้วย อ่าพ่อหลวงรู้จักเปิ้นก่อน
รู้จักครับแล้วก็แล้วก็ไอ้ไอ้แม่แม่ไปส่งรู้จักเพราะเพราะถึงไอ้ว่าชื่อไม่ยอดใช่ไหม ครับครับครับ
ไอ้อย่างก็ครับผม จื่อเล่นผมเนี่ยเปิ้นเอ่อจื่อเล่นเปิ้นอ่ะผมบ่ฮู้จักเพราะว่าลูกสาวเปิ้นมีแก่เอ่อจื่อจื่อจื่อแต้ๆในใบเกิดนะครับจื่อก่อนรู้สึกว่าเปิ้นจะชื่ออัปสรแม่นก่อ
เออแม่นแม่นแม่นครับ
อาครับผมป้าหลวง
แต่แม่แต่แม่แต่แม่ของเพื่อนชื่อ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 นางยอดเนี่ยนะครับพวกนี้กำลังครับแม่เป็น
อ๋อ อันนี้ผมบ่แน่ใจหมายถึงว่าเป็นแม่ของคนที่ชื่อธัญวรรณนี่กำนึงแม่นก่อ
แม่แม่ แม่นแม่นแม่นครับ
อ๋อครับผมตอนนี้ป้าหลวงอยู่ไหนป้าหลวงสะดวกก่อ
ผมมี
มีงานอยู่แหละ
ถ้าถ้าถ้าว่าจะมาถ่ายผมที่บ้านก็ก็สะดวกอยู่ครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะที่บ้านก่อน
อ๋อโอเค
นาทีครับ
อ่ะอันเดี๋ยวเราเราไปอู้กันที่บ้านดีกว่าเดี๋ยวผมผมฮื้อปี้ที่อยู่อบตนี่นำผมไปที่บ้านป้าหลวงเนาะ
โอเคได้ได้ได้
ครับผมผมรบกวนป้าหลวงน้อยหนึ่งเนอะ <laughs> ครับผมขอบพระคุณครับ
ครับผมครับผมครับครับครับ ครับครับ
เดี๋ยวป้าหลวงเพิ่นจะปิกมาบ้านครับผมรบกวนพี่สาวพาผมไปจินเนอะ
อ๋อโอเคค่ะ ได้ได้ ได้เจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปหาป้าหลวงที่บ้านกันนะครับอุ๊ยพูดไทยต้องพูดไทยกับลูกเพจโอ๊ยงงไปหมด มาอยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมากอะเนาะ ก็เลยแบบพูดกลางไม่ค่อยแป้นอะไรเงี้ย อ่ะไปตามหาผู้ใหญ่บ้านกันไปหาผู้ใหญ่บ้าน
เดี๋ยวเรารอกำหนอ
แกบอกว่าเดี๋ยวแกจะกลับมาอยาก
อ๋อ
ให้ผมรอที่นี่ก็ได้นะขอบคุณพี่มากเจ้า
เจ้าค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเรายืนตรงนี้รอป้าหลวงกัน
โอเคได้เจ้า
น่าจะบ่มีใครอยู่บ้าน
อ๋อเจ้าผมขอบคุณมากๆครับผม
ขอบคุณค่ะเจ้า ขอบคุณเจ้า
<laughs> ขี่รถกลับดีๆนะ
<laughs> บ้านน้องกับยูรูปนี่มาได้
อ๋อเจ้า
อยู่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านยังมาไม่ถึงก็เลยแบบ เหลือบไปเห็น ยายข้างบ้านป้าหลวงผู้ใหญ่บ้านก็เลยแบบ ยาย ยายข้างบ้านจังใดเนี่ย แม่สวัสดีเจ้า
น้องเพชร
นั่งเพแม่ว่ะ
เออเออเออขอบคุณเจ้าแม่อู้กันก่อน
ผมไม่จะนั่งใกล้นี่กะ
อ๋อแม่อ๋อนั่งไกลๆกันหน่อยเนาะ
เออ
โควิด
นั่งไกลๆกันเนี่ย
แม่อยู่บ้านข้างพ่อหลวงนี่กะ
แม่กะบ้านแม่
อ๋อ แม่
ลาแน่
แม่ฮู้จักคนชื่ออับสรก่อน
อักษร
อับสรนามสกุลไกรศรีอ่ะ
อืม คุณเปลี่ยน มันเปลี่ยนนามสกุลจ้ะ
คุณเกิดมาจากอ๋อนี่
เอออย่างพ่อหลวงมาแล้วแม่พ่อหลวงมาแล้วขอบคุณมากครับ
แม่ขอบคุณเจ้า
ไปไปอู้กับพ่อหลวงคุยยังไม่ทันเท่าไหร่หรอกยังไม่ทันรู้เรื่องกับยายเลยก็ผู้ใหญ่บ้านก็มาพอดีก็เลยแบบยายยายยายผู้ใหญ่มาแล้วเลยยายก็เออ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 
โอ้ได้แต่งตัวเรียบร้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อหลวงสวัสดีครับ ชื่อเต้ยนะครับผม
ครับ
เรื่องไปตรงอะไรมา
ขอไปพอดีเอาไก่งานเลี้ยงผมไปดูฟาร์มไก่
อ๋อไปเอาไก่ คือ มีลูกสาวเปิ้นจะโตยหาแม่เปิ้น
ลูกสาว
ครับ
สาว
คือผมผมอ่ะทำรายการอยู่ทำเป็นเพจตามหาคนที่เปิ้นพลัดพรากจากกันนี่เลยอะครับ ลูกสาวและทีนี้ลูกสาวเปิ้นก็ร้องเรียนมา เอ่อช่วยตามหาแม่ให้จิมอยากครับผม แล้วทีเนี้ยเปิ้น
ลูกสาวนี่
ลูกสาวเขาก็บ่ฮู้กับผัวไหนอะนะแต่แต่ตอนเนี้ยเปิ้น
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นอยู่ที่ไหนของลูกสาวเพิ่น
ตอนตอนนี้ลูกสาวเปิ้นอยู่กรุงเทพครับผม
กรุงเทพ
ครับเขาไปทำงานนะ
มาทำงานแต่ลูกสาวอายุเท่าไหร่หมูเนาะ
ไปทำงานนะครับผม อ่ะอย่างก็
อายุลูกสาวเพิ่น
อายุสามสิบปีครับ
สามสิบปี
สามสิบปี
แต่แกก็ไม่ลูกเลยเนี่ยแต่ที่ที่หันมาอยู่บ้านนี่นะ
จ้ะ
มีมีผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายสองคนผู้ชายนี่ผู้ผู้ชายกับผู้หญิงนี่เรียนจบแล้วให้ของสายอยู่กับพ่อเปิ้นที่ที่
อายุเท่าไหร่
ไอ้ความคนที่กักที่ที่ติดโควิดเดี๋ยวนี้อายุอยู่มห้าประมาณนั้นแหละ
คนที่ติดโควิดมห้าอ๋อ
ประมาณอยู่มห้าครับคนเนาะ
สิบเจ็ด
คนน้องสุดนะ
ครับ
แต่แต่คนกลางนั่นน่ะเพิ่นก็ไป ออกไปอยู่กับพ่อเพิ่นกับบ้านอะไรสักอย่างนี่ผมไม่แน่ใจเพราะว่าเพิ่นออกไปตั้งแต่ ได้ได้ปีกว่าๆเนาะ
คนใหญ่สุดที่อายุตอนนี้ครับ
จบ จบหาลอยจบอย่างไรนะ
จบมหาลัยแล้วก็ประมาณสาวปลายเนาะ
ก็ พอเช้าไปนะครับ
ครับก็
แต่ว่าไอ้ ไอ้คนที่ว่านะผมว่า คนดอยเนาะ
ครับผมอาจจะเป็นเอ่อกับแฟนก่อนหน้านี้อะครับผมตอนนี้เป็นอายุสามสิบแล้วน่าจะเป็นปีของสามคนเนี่ยนะ
อ๋อ
ผมคิดว่านะ
ก็หันตอนตอนที่เอาแกเอาลูกสองคนสามคนมาอยู่บ้านเนาะ
อื
แล้วก็
ม
แกก็ กลับไปอยู่อีสานครั้งหนึ่งแล้วก็พลิกมา ตอนนี้แกก็เลิกกับกับกับไอ้ พ่อไอ้น้องสามคนแล้วนะ
อ๋อ
แกก็แต่งงานใหม่มันก็ไปอยู่ทำงานอยู่ไหนหลวปูนกันทำอะไรทุกอย่าง
เออ มาเชียงใหม่ แม่ไปอยู่ลำพูน เลิศนะพี่นะ เรื่องของเรื่องก็คือผู้ใหญ่เขาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วแม่อับสรเนี่ยเขาเอ่อเพิ่งกลับมาจากขอนแก่นเพราะว่าก่อนหน้านี้แกไปไปมีครอบครัวอยู่ที่โน่นแล้วก็มีลูกด้วยกันสามคนแต่พอเลิกกันปุ๊บเอ่อแกก็กลับมาพร้อมกับลูกสามคนนะนะแล้วก็ มามีแฟนใหม่อยู่ที่เชียงใหม่ เออ แล้วก็ตอนนี้น่าจะแบบ ไปอยู่ที่ลำพูนไปทำมาหากินที่ลำพูนอะไรเงี้ยแกก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวพาเต้ยไปถามที่บ้านคุณยายก็แล้วกันบ้านแม่ของแม่อับสรอะไรเงี้ยอืมก็เลย
เอาไปไปไปก่อนแล้วบอกเดี๋ยวผมนำตังไป
รบกวน ได้ครับผมรบกวนปหลงด้วยเนอะครับผม
ครับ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 
ออกตังใดปะหรอ
ตรงไปเลย
ตรงไปเหรอ
ไปอยู่ลำพูนซะแล้ว
ครับตรงตรงไป จะหัน ไอ้ก็น้ำประปาสีฟ้าขวามือบ้านจะมีสองหลัง
อ๋ออันเดี๋ยวตัวหลังปะหลวงไปก็ได้ครับ
ลำพูนว่ะ
อืมก็ติดเชียงใหม่นี่ไง
อืม สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าแม่
ฮะ
<laughs> สวัสดีจ้าปอ
ก็ตาไปครับมันก็ประมาณยังไม่รู้เนาะ
อันนี้ ขออนุญาตนะครับผมบ่ต้องตกใจเนอะ เอ่อผมมาจากรายการตามหาคนที่เป็นพลัดพรากจากกันนะ
พ่อมาส่ง
แม่เอ่อผมชื่อเต้ยนะครับผม มีลูกสาวคนหนึ่งเปิ่นอยากจะโต้ยหาแม่ จ้ะอ่าลูกสาวคนเนี้ยเขาชื่อกฐิน เขาจะโต้ยหาแม่อ๋ออ๋อ
อ๋อ
อ๋อ
รู้จักกะ
รู้จักอะ
กฐินลูกอีสอนน่ะ
มาถูกที่แล้วล่ะเพราะว่าพอเอ่ยถึงชื่อกฐินปุ๊บเนี่ยทุกคนรู้จักหมดเลย หนูก็เลยคิดว่าเคสเนี้ยไปต่อไม่ยากแล้วล่ะอะไรเงี้ยเพียงแต่ขอยั้งใจไว้นิดนึงว่าแม่เขาจะยอมรับหรือเปล่าหรือปฏิเสธแค่นั้นแหละ
เอ
เออแม่นนะแม่นเลย
ออับสอนแม่ชื่ออับสอนแม่นบอก
อักสอน
บัดเดี๋ยวใหม่ไปอยู่เชียงใหม่
ฮะในตัวเมืองกับแม่
เจ้า
อ๋อ งงแบบจะเชื่อใครดีอะไรเงี้ยเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านบอก แม่ก็ไปอยู่ลำพูนแต่คนที่นี่บอกแม่อยู่ตัวเมืองเชียงใหม่ งงจัง
พูดถึงว่ากะทิเท่ากับบึกเลยอะ
ใส่แมสนะ
แม่มีโบนเฮียนนะกำ
แมสมาส่วน
โอนเฮียนไปเอาแมสมาก่อน
เขาก็หมูจักว่าว่า
ลูกมาคนเก่าค่ะร้อย
เออ พอพูดถึงชื่อก็ก็รู้เลย
กฐินนี่แม่ฮู้อยู่แหละ
เออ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 
อ๋อ
เพราะว่า มันเกิดป้อป้อมันก็เอาไปแต่เมื่อเกิดเกิดมาบ่ได้เลี้ยงเลยนะป้อมันก็เอาไปเลยนะ
พ่อมันคนที่ไหนมาก่อน
คนเชียงไฮ้
คนเชียงไฮ้
เตะเตะ
เอ
เออชื่อเต้
อแม่นละแม่นเลย
แม่เคยหันหน้าก่อน
จับ
นี่เดี๋ยวนอกจากฮื้อพอฮู้แม่นคนนี้ก่อน
เต้จำได้อยู่ว่าเพราะมันเป็นเพี้ยนของไอ้บ่าว
เต้เนี่ย นี่ แม่นก่อน
เออแม่นละ
อันนี้แม่นเลยแหละแม่นละ
แม่นแม่น
แม่นเลยล่ะโอ้
เจ้า
มาถูกแล้วล่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ๆ
อีน้อยนี้อีน้องกะทินี่จะอ่อนเลยอีน้อยไปนี่ปีหนึ่งแม่ของอีน้อยนี่นะปีหนึ่งสองปีอ่อนเลยน้องเทคไปสองปี
กะทินะ
อ่ะ
อ๋อ
มาจัดแก่แล้วล่ะเฮาก็เข้าหันหน้าหลานอยู่พอหันแต่หูบอยู่ที่ตู้อู้ถึงกะทิเฮาก็บึกเลย
ประเดี๋ยวนี้ประเดี๋ยวนี้มันมันเท่าไหร่สาม
เออ
พอดีตะกี้
แม่ชื่ออย่างก็ แม่
จื่อเพน
แม่เพน
แม่เพนมันก็เป็น
ชื่อชื่อแต่
เป็นพี่สาว
พี่สาวของแม่สอนเปิ้นชื่อเล่นชื่อสอนกะ
จื่อเล่นจื่อสอน
แม่นแม่นแม่น
อ๋อแม่สอนนี่เปิ้น
มันเปลี่ยน
เคยเคยอู้ถึงลูกก็
มัน เคยอู้อยู่
โอ้
มันเคยอู้อยู่มันว่ามันเข้าไปสหาลูกมันเข้าหาลูกมันเมื่อก่อน
โอ้
เออ
ตอนนี้คุยด้วยกับ คนชื่อเพน ซึ่งเป็นพี่สาวแท้ๆของแม่อับสร อ่าก็สักเป็นป้าของพี่กฐินนะนะแม่เพนแกบอกว่ากฐินเนี่ยน่าจะอายุอ่อนกว่าแม่ของไอ้เจ้าตัวเสื้อเหลืองอ่ะไอ้ตัวเล็กอ่ะประมาณปีหนึ่งอืม
แต่เมื่อมันน้อยเกิดออกมาแล้วจากหงยาบอกกองเกิดปุ๊บแล้วป่อมันมือป่อมันเอาไปแล้วก็หูข่าวว่าป่อมันเอามาหงหงยาแล้วก็
ได้อะ
มันจะไปหา มันไปหาบ่ปะ
คุยไปคุยมาพอพูดถึงเรื่องราวในอดีตอะไรเงี้ยใจก็ชื้นขึ้นมาเพราะว่า ทางนี้เขาเล่าให้ฟังว่าแม่อับสรเนี่ยเคยพยายามตามหาพี่กฐินเหมือนกัน ใจชื้นขึ้นมาเลยอะ แต่ว่ามันขัดแย้งกับ ที่พี่กฐินเล่าให้เต้ยฟังก็คือ แกเคยส่งจดหมายไปหาแม่ตามที่อยู่ที่ได้มาแต่ว่าจดหมายนั้นน่ะถูกปฏิเสธและตีกลับไปหาพี่กฐิน ย้อนแย้งนะ เป็นเพราะอะไรอ่ะ ครอบครัวใหม่ของแม่หรือเปล่า ต้องมาลุ้นกันว่าณตอนนี้ถ้าเราไปเจอแม่เนี่ยเขาจะปฏิเสธหรือเปล่า
ก็คือเติงหลานก่อนเนี่ย
ก็ตองกันแม่ก็งามก็
อี
ก็นะน้ามันไปอยู่เชียงรายก็ว่าเออมันลองติดต่อหาหลานเขาห้างไว้
ใจเลยมันก็จือกระถินหลานจือกระถินป่อจือเต้
เออแม่น เออ
เอองั้นถูกต้องอ่ะ
แล้วก็อัน แม่ก็เข้าฮ้อนหลานเนาะก็คือโต้หาหลานว่าเอ๊ะมันยังได้
ครับ
มันจะมีที่ไหนเนี่ยบัดเดี๋ยวนี้อ่ะ
แล้วแม่สอนนี่เป็นกึดเติงหาลูกเป็นไง
คือจะมาก็ว่ามาก็ว่าจะติดต่อหามันว่าเอ๊ะ
อ๋อเคยอยากเคยหาอยาก
แล้วก็มันเพราะว่ามันแต่งงานไปอยู่ขอนแก่นเมื่อก่อนน่ะ
อ่า
แล้วประเดี๋ยวนี้มันก็ แยกกันกับแฟนมันนั้นแล้วก็มาเอาแฟนใหม่เห็น
อ๋อแล้วแฟนใหม่เป็นฮู้ก็มีเคยมีลูก
มาฮู้ฮู้กับบ่ฮู้กับคนนั้นน่ะคนไม่รู้นี่นะแม่ตึงบ่ได้
อ๋อ บ่ฮู้บ่ฮู้แม่บ่ฮู้แหละว่าว่าบอกออยาก
เออเออ เออ
รู้ไหมว่าหนูเจอใครบ้าง หนูเจอป้าของพี่กฐิน หนูเจอคุณยายของพี่กฐินด้วย คนนี้แหละเก็บรูปพี่กฐินไว้ ตั้งแต่สามสิบปีที่แล้วแล้วอะ เจอทุกคน ยกเว้นคนที่เรามาตามหา เอาล่ะมันก็ถึงเวลาที่จะต้องเผชิญหน้ากับความจริงแล้วล่ะเนาะ ขอเบอร์โทรเลยจ้ะขอเบอร์โทรแม่อับสรมาโทรหาไปเลยจะได้รู้แล้วรู้รอด ไปเลย รู้กันเลย อะไรจะเกิด ก็ปล่อยมันไป ถ้าสมมติว่าเต้ยไป โต้ยหาเขาโทรหาเขาตอนเนี้ย เปิ้นจะปฏิเสธกับว่าเปิ้นจะยอมฮับลูกเปิ้นก่อน
จะยอมเฮาอยู่เฮากับหมูแต่เป็นเอาผัวใหม่เนาะ
มีเบอร์เปิ้นก่อน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้าสวัสดีครับ
เจ้า
อันนี้แม่อับสอนก็ครับ
แม่นครับ
แม่ครับผมชื่อเต้ยเนอะ
ครับ
ครับโทรจากรายการตีเปิ่นอ่าตามหาคนตีเปิ่นพลัดพรากจากกันนะครับ
เจ้า
อ่าแม่มีลูกสาวตามหาครับผม